คุ้นๆ มีตัวเสือก บอส บอสเหรอ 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 บอส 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 ใส่ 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 ยับ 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 ต่อย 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 เข้าไว้ เข้าไว้ อย่า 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 ตาย ตาย สัตว์ตาย สัตว์ตาย เย้ เข้ามาเลย เอ้า เชี่ย ไอ้ ไอ้น้อย ปอกินหยางหัวแตกบ่ะ โอ้โห เนี่ยเหรอ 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 สเลดเป็ด โอ้โห กระจอกมากนะฮะ โอ้โห ดูบัลลังก์เขาดิ สุดยอดอะ ก็คือเรา ใครที่ เอ่อ ดูผมเล่นภาคสองมาก็จะคุ้นๆนะ ว่า ว่า คือมันก็เหมือนกับเรานะ เหมือนกับ เออ ช่างแม่งนะ อะไรอะ เฮ้ย ตัง อาร์ติ แฟกต์
I bet you would like to know what that is. The vault is real. What you are holding is the key that opens it.
เฮ้ย พนัน ฉัน
One part of it, anyway.
พนันได้เลยนะว่า ไอ้เรื่องเว้าอะไรนั่นน่ะ เฮ้ย มันเป็นความจริง มันเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างงี้นะ เพราะเราได้ อ่า ได้ปืนอะไรมา แบทรีพิเตอร์ โอ้ ปืนกากนะ ก็คือทางเดียวกันนั่นแหละ
This is Commandant Steele of the Atlas Corporation, Crimson Lance D Company, third Starborn Brigade. I have just been informed that you have arrived on Pandora in search of the vault, and within minutes have started killing the locals and causing a disturbance.
อะไรอ่ะ ต้องการ อะไร
This planet is under the authority of the Atlas Corporation, and any Eridian artifacts found here are Atlas property.
ประมาณ ว่า
Possession of such property carries a stiff penalty. I invite you to turn yourself in at once to the nearest Lance outpost and surrender any information or artifacts in your possession.
เออ เรา
Consider this your one and only warning.
เรา เราโดนประกาศจับนะฮะ ไอสัตว์ คือเรามีวัตถุลึกลับอยู่ แล้วคุณดูมันเรืองแสงดิ แม่งอยากกดมากเลยอ่ะ โอ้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  ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่ด้วยแล้ว ข้อเสียนะ monster แม่ง spawn เร็วไปหน่อย เฮ้ย เอา จะทำเป็นเกม เอฟ พี เอส ซะหน่อยนะ ไต่หลังคา นะ ไม่อยู่แล้วเว้ย ไปดูเลือดมันมา นี่ โอ้โห เป็นไงล่ะ เราก็ยังไม่กลับนะ ก็ยัง นี่ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร Assassin Class Mod ของ Hunter นะ Very Slow ร้อยหกสี่ โอโลเราโหดกว่าเยอะนะ เนี่ย Bad Repeater เอาออกไป โห แค่นี้แหละ แค่นี้ก็หมดงานของเราแล้วนะ อ่ะ โอ้นึกนึกว่าจะเก่งนะ เจอต่อย ต่อย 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 ต่อยนะ เรียบร้อยนะ เจอสแปมหมัดเข้าไป นะ นี่มีรถให้รออยู่แล้ว
Did you know Shep Sanders in the Arid Badlands has another job for you?
รู้ไหมว่าเชฟเซนเดอร์แห่งอลิทแบทแลนด์เนี่ย แล้วอ่าแล้วแม่งก็แทรกกันเองนะ ไดอะล็อกแทรก ไอ้ ไอ้ ไม่รู้จะด่าว่าอะไร กูมาแล้ว พร้อมจะแว้นกันหรือยัง นะ กด F รัวๆได้นะ แต่ภาคสองเหมือนจะแก้แล้วนะ
Greetings, traveler! New missions are available at the Firestone Bounty Board.
สวัสดี ไอ้สัส เออ ไปต่อนะ ตะกี้ติด นี่ อ้าว โธ่ แค่นี้ยังติด แล้วก็ถึงแล้ว อ่ะ ส่ง quest ที่หมอเหรอ
There are new bounties available.
อ่า เรามาภารกิจเสริมครับ Combat Rifle โด ปืนกากเชื่อผมเปล่า เหมือนที่เราไปเก็บสไนนะฮะ แล้วก็เสียใจกลับมา นะ แต่ยัง ไง ซะ
I'll drink to that.
I keep the medical equipment working,
Busted up nine toes and beat the hell out
โอ้โห
more or less.
of Sledge?
ร้านกาก มากอะ
You're making a name for yourself in these parts.
I might not have a
I already put in to
เหมือน
med school degree,
ของโหดๆ
Pierce to get
but when you get
ที่อยู่ที่ไกล
clearance on through to the doll heaven.
shot, you'll be
ๆ ไอ้ไรเหี้ย
You ought to be able
happy I'm here.
มึงแย่งกันพูดทำไมเนี่ยโว้
to reach New Haven now.
ว
I'm not much for compliments, but
ไอ้ยา เฮ้ย โอ้ได้คลาสมอสมาแล้วฮะ เป็น อะไรเนี่ย เซนจูเลียน นะ อะไรอะ โอ้ ฉัน
Greetings, traveler!
ไม่แทบจะไม่ เชื่อ เลยนายตัดสินใจที่จะ
New missions are available at the Firestone Bounty Board.
กำจัดสเลดเป็ด
Oh, come on, get down.
ฉันแน่ใจเลยว่าเดี๋ยวฉันจะบอกเรื่องราวให้เธอนะเฮลีนา โอ๊ย ขันหูนะ ชิบหาย โอเค หายละ ใส่หูฟัง in-ear อยู่นะ อะไรเนี่ย แกนายจะต้องไปดาวเฮดแลนด์ Living Firestone อ้าว ออกจากที่นี่แล้ว
Oh, come on, let's get down. Come on, everybody. Check me out, man.
โอเค คุณได้รับ class mod ก็ คือ
I think we're done.
นี่ฮะ นี่ อันนี้ อ้าว ใส่ให้กูเลยเหรอ class mod คือช่องนี้นะฮะ ก็จะเป็นว่าใส่อะไร Centurion ก็แบบบวกความชีวิตสูงสุดให้กับทีม บวก skill safeguard หนึ่งแต้มหนึ่งหน่วยนะ นี่ผมรู้สึกผมจะได้ อ่า skill point ฟรีมาหนึ่งอัน นี่เลย นี่ คือไม่จำเป็นต้องอันใดอันหนึ่งครบห้าก็ได้นะ แค่แบบห้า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 นี่ นี่เลย blaster นี่ผมยังเลือกท่าได้นะครับ มีไฟกับมีไฟเผากับไฟฟ้านะฮะ อ่ะ
Done here.
You've discovered a class modification unit.
แล้วมันก็จะเขียน ว่าเซนจูเลียนข้าง
Class mods, as you humans call them, can be equipped to modify your skills and proficiencies.
ล่างนะ
Lance got nothing on my weapons.
อ้าว ร้านแม่งเพิ่งอัพ โอ้ กูอัพหมดแล้ว ผมผมอัพหมดแล้วนะ ตังเลยล่อยหรอ เออ แต่ตังก็ไวดีนะ เฮ้ย นาย ว่าไง เอ้า มันคนละตัวกันเหรอ เอสเค อ๋อ เราต้องย้าย location ก่อนนะ อ่า งั้น อ่า งั้นเรามาทำภารกิจเสริมกัน ป่ะ งั้นเรามาหาชิ้นส่วนปืนกันดีฝ่าอ่ะ เดี๋ยวผมขอกินน้ำก่อนนะ เล่นมานานมากเลยอ่ะ แล้วดูมันมายิงผมดิ มันยิงผมแล้วมันยิงใครนะ โอ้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 โดนกัด โดนกัดด้วย โดนกัด โอ้โห ดูดู โอ้โห สู้ไม่ได้ แล้วทีมมึงยิงกูล่ะ เก่งจังเลย นั่นไง เอาเฮ้ยเอ้ย ตอนนี้ผมกำลังเล่นมือเดียวอยู่นะ อืม ขนมนี่มันก็ใช้ได้นะ โอ้โห ตรงนี้เลยเหรอ อ่ะ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ไป โอ้ย อะไรวะ แม่งเอ้ย เปิดโหมดฟรี <laughs> ถึงว่านะภาคสองนี้รถจะไม่มีวันคว่ำใช่ไหม นั่นไง ไอสัตว์ยา รู้ไหมว่ามันเสียเวลากู นั่นไง แล้วแม่งก็ไปไม่ได้เว้ย อะไรวะ แล้วเราทำท่า เอ่อ ทำท่ายากต่างๆนะ ก็ได้ achievement ต่างๆ นานานะ ได้ challenge หาเฮลอะไรไม่รู้นะ งงมาก เออ กว่ามันจะฆ่าไม่กู ถึงยัง เฮ้ย ผมรู้แล้วว่าถึงไหน นี่ เอ้ย ใช่เปล่าวะ เออ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ก็เหมือนเดิมนะ ให้เราหาเอง ไป อย่ามายุ่งกับฉัน นะ ให้เราหาเองนะ กระจอกมาก ชึบ โอเค พอทำภารกิจเสริมอันนี้เสร็จเราก็จะย้ายเมืองกันแล้วนะ โอ้โห แม่ง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง part เอ้า ว่าไง เออ ตาย ตาย เอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดก อะไรอ่ะ อ๋อมีปืนที่เราเวลไม่ถึงด้วยนะโอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่หยาม <laughs> ช่างแม่งนะไปต่อ โอ้ยปืนอะไรอ่ะ เออ Expert Transfusion อะไรเอ่ย Transfusion เหรอ ดูดิ ไอ้เหี้ยสามสิบห้า เท่ากันนะครับ เออแล้วเราได้อะไรมานะ โด โด อ่ะลองใช้ดูหน่อย โอ้โห ลักเลย แล้วก็ตามทางไปเรื่อยๆนะ ใช่เปล่าวะ เออไอ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอควาย เอ้ย ผมคิดถึงเอ่ออันนั้นเลยอะ Charger ใน Left โฟร์ Dead นะ นั่นไงขว้างระเบิดชิ่ง โอ้อย่างควายอ่ะไม่ไม่ควายอย่างมึงนี่ทำไม่ได้ นายนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลยรู้ตัวเปล่า เอ้ย แล้วอีกชิ้นหนึ่งมันมีไหนวะ ลำกล้องมันมีไหน ใครเอาไปซ่อนวะ ก็มันอยู่ในบริเวณเนี้ย เพราะตรงนี้เราก็ ฟึบ อ้า กูว่าแล้ว ไอชิบหาย ป่าได้เวลากลับแล้วนะ กลับไปที่บอร์ดว่า ปืนกาก เชื่อผมปะล่ะ คือ โอ้โห ปืนนี้นี่รักเลยอะครับ โอเค นี้เราก็เปลี่ยนกัน เปลี่ยนไปใช้กระสุนอื่นบ้างนะ เพราะกระสุน อ๋อ ยังไม่เต็มนี่ อืม ใช้ลูกซองบ้างก็ดีนะ ความท่าน่ะ เจ้าหมาน้อย ฉันรีบไปนะ ฮ่าฮ่า ยอเอ้ย นั่นไง ไปต่อครับ ไม่ใช่ปัญหา นั่นไง ปัญหา เราอยู่ไหนวะ เอ้ย เราอยู่นี่ เราอยู่นี่ ไม่เชื่อ เออ เฮ้ย พี่มาถึงแล้วน้อง อืม ยิงซ้ำไปเลย โอ้โห ไอ ไอฟัด เอ่อ โอ้ ก็ ก็กาก <laughs> โอเค เอ่อ เอาไงดีวะ เดี๋ยวเราย้ายเมืองกันก่อนนะ ภารกิจเสริมนี่ผมอาจจะไปเคลียร์เองก็ได้นะ
You can call me Zed. Everyone else does.
เอ้ย นายแกสามารถเรียกฉันว่าเสร็จก็ได้นะ และคนอื่นเขาก็ทำอย่างนั้นกัน โอ้โห นี่ฮะ นี่ อย่ามากเลยนะ เวลไม่ถึง ขาย เวลไม่ถึงเหมือนกัน สุดยอด อันนี้ความเร็วในการยิงมันช้านะ แต่มันก็ดีนะ มันดีมากเลย แต่มัน อันนี้ปืน เออเนี่ย อันเนี้ยมันเริ่มไม่แรงแล้วนะ ในสายตาผม ทรานฟิวชั่นระดับเดียวกันขาย สติ๊กกี้ขาย
Oh, come on, let's get down. Come on, everybody. Check me out. I'm dancing. I'm dancing.
เราต้อง เรา เราอย่าไปสนใจมันนะ ชึบเออ เรามาดูภารกิจกันหน่อย อันนี้อะไร เอ่อ ถอน ไฟล์บูสแมคเคลน ช่วยกูหน่อยสิ อะไรเนี่ย เขาชื่อบรูซ เฮสโตนไมล์ โอ้โห ไปทำลายท่อ อ๋อ นี่ไง ภารกิจ ที่เรากดระเบิดเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทำคนเดียวแล้วกันนะ ได้ ได้มอสระเบิดมา นี่แหละ ได้ของอะไรสักอย่าง เรา เอ้ย เราจะไปทำภารกิจหลักกันดีกว่านะ ไป ชึบ โอ้ย สุดปลายฟ้า เราต้องไม่เล่นกล้องนะ เดี๋ยวรำคาญเอา เออ แม่งไม่แรง แต่ก็
So, you think the vault is real, eh?
เอ อ มึงคิดว่าไอ้เว้านี่เป็นเรื่อง
Hmm.
จริงใช่ไหม
Everyone is talking about it.
เหมือนที่ใครๆเขาก็พูดถึงกัน อ่ะ
This is the biggest thing that's happened here in a long time.
มันเป็นสิ่ง ที่ใหญ่ที่สุดและ เกิดขึ้นนานมา
Think of the visitors we will have.
แล้ว คิดดูสิ
Listen,
อาจจะมีก็ได้
if you find it, what's inside could be worth a fortune.
นะ ฟังนะ ถ้าถ้าแกหามันได้แล้วก็
But only if you get the right partner to help you sell it.
โอ้มันจะ มันเป็นโชคชะตาที่คุ้มค่ามากเลย
So, partners?
เฮ้ยมึงอะ
Downloading and analyzing your D N A record. Human status confirmed! Access to the doll headland is granted. Please stand by while I activate the gate for you.
อ๋อ ก็สแกนครับว่าเราเป็นคนจริงหรือเปล่า แล้วเราก็ได้รับอนุญาตให้เข้าเมืองนี้แล้วนะ
Yes. You are now free to enter the doll
ดาวเฮดแลนด์ อ่า ไม่ใช่กูนะ เฮ้ย ทำไมรถมันเท่จังเลย อยากได้อ่ะ เดี๋ยวโอ้ไม่ได้แล้ว อยากได้ อยากได้อ่ะ ชึบ รอมาโหลดแมปครับ ปั๊บปั๊บ อ่า รายละเอียดมาแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่ไง quest แน่นอน เออเน็ต ใช่เปล่า
Lots of stuff been showing up missing lately. Makes you wonder.
เรามาดีนะ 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 แม่งเอ้ย เรามาดีนะ เรามาดี
Who needs a real doctor when you got my machines and their scary needles?
อะไรเอ่ย เฮ้ย มีคลาสมอสขายด้วย อันนี้อะไรเอ่ย Blast Blast Master นะ Bombardier Bombardier Launcher Reload Speed อันนี้แหละทีม Skirmisher Bombardier Blast Master Very Slow เนี่ยเรา Very Very Slow มึง โอ้โห ผมตามหาของดีมาตั้งนานแล้วอะยังไม่ได้เลยครับ
Step right up. Best prices available on all weapons and gear.
ดูดิโอ้โ ห โอ้โห หมื่นหนึ่งเลยเหรอ มันเป็นอัปเกรดที่
A sniper without a sniper comm is just a guy with a gun.
แพงโขนะฮะ
Find the comm that's right for you.
Hey, you hear when the water's gonna come back on?
อ้าว นายมา มานายนี้ก็ดีแล้วนี่ ไอ้พวกแบนดิตมันรวมกลุ่มกันข้างหลัง รวมกลุ่มกันอะไรเนี่ย ภายหลังของบุคคลคนหนึ่งที่ชื่อแมดเมล เป็นลูกน้องสเลดเหรอ
Hello! Ernest Whitting has made a new mission available. Are you available?
Big Game Hunter โอ้โห นี่มัน เอ่อ เอ่อ Hearthstone อ่ะ เนี่ย มี มีการ์ดใบหนึ่งที่ชื่อว่า Big Game Hunter ด้วยนะฮะ เป็น ถือว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์และสุดยอดนะ คือสามารถกำจัด minion ที่มีพลังโจมตีมากกว่าเจ็ด คือมึงวางตัวโหดปุ๊บ กูวางตัวนี้ มึงจบนะ แม่งสุ่มไม่เคยได้นะ หัวจวยมากนะครับผมไปช่วยลักกี้ซากอด เออเน็ตนี่ชื่อคุ้นๆนะ อืม เหมือนภารกิจเสริมใน Borderlands สองนะ อืม โอ้โห เด็ดเคไหมล่ะ เออ วู้
Uh, you know, Luck is an old buddy of mine. And uh, by old buddy, I mean asshole that ruined my mom's girl parts.
ลักกี้ก็เป็นเพื่อน เก่ากูนี่แหละนะ
Uh, sounds like he's in trouble, so you go on ahead and try and keep him alive long enough so I can kill him at a later occasion.
เออไอ้บัดดี้ เออ กูไม่ถึง ไอ้รูท ไอ้เชี่ยนั่น นะ เออ กูจะฆ่ามันเมื่อไหร่ก็ได้นะ อะไรอย่างงี้เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เฮ้ย รถใครวะ แย่แล้ว ชิบหายแล้วครับ แหม ยัง ยังโง่อยู่ เอ้ย แทนที่ มึงไม่ตายเหรอ มึงไม่ตายเหรอ เหยียบแม่งเลย อะไรอะ ลองโบ อืม มึงกินเข้าไปกันได้ยังไงนะ น้ำมันเหรอ ผมว่าต้องมีภารกิจหนึ่งให้เราได้มาซ่อมไอ้สิ่งนี้แหละนะ แล้วมันให้เราไปไหน โอ้โห เอ้า ไปกด W กับ E มันติดกันนะ โอ้โห ไปไปไปก็ได้วะ มา Safety first ปลอดภัยไว้ก่อน เอ้ยเหี้ย มึงหมายความว่าไงนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามึงจะติดป้ายอันนี้ไว้กับอันนี้ทำไม อ่า trouble ปัญหา อ้าว เจอบอสเหรอ นั่นไง นั่น สแกต สแกกซิลล่า แล้วเรายิ่งไม่มีอาวุธกรดอยู่ มาแล้ว นั่นไง ปิดประตูด้วย โว้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอาวุธ อาวุธธาตุ อาวุธธาตุ อ้าว สวยแล้ว